สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ มาชมกันต่อครับระหว่าง เต้จุฬากับนาวิน เค บี พี ครับ
พี่จะลองใช่ไหม
เหลี่ยมนี้เจอกันในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรล่างข้ามฟรีตายไม่มีบล็อกนะครับ ตอนนี้เต้จุฬาตามอยู่ศูนย์ต่อสองครับ เสิร์ฟมาครับนาวินรับได้ครับ ลากไปนาวินยันหลังครับโอ้โห
สองลองสองต่อสองต่อสองต่อเร็ว
เก่ามากครับลูกนี้ครับ
ลูกเก่ง จำไม่ได้วะ สองต่อเร็วสองต่อเร็ว
แต้มสองต่อศูนย์ครับ นาวินเสิร์ฟครับ เตะรับได้ครับ ยกเตะดีครับ
ไอ้สามลองสามลอง
คู่นี้แข่งขันกันที่สิบสามแต้มไม่มีเดียวนะครับ
สามลอง พี่หนึ่งสามลอง อ๋อโอเคโอเค ห้าห้าห้าสองก็ไปสองร้อยพี่ห้าสองไปสองร้อย ห้าสองก็ไปสองร้อย
เตะเสิร์ฟครับแต้มศูนย์ต่อสองครับ
เอาพี่ต่อเลยเหรอ โอเค
เสิร์ฟมานาวียังรับได้สวยครับ ยกเข้าไปขึ้นเตะแล้วครับ
หมดแล้ว ตีลูกไปเป็นโค้ชหน่อยดิ จากวิน จักต่อจักลงอ่ะกูตอนนี้กูจำก็ไม่ได้แล้วนี่
เสิร์ฟดีครับ
ชิบหาย
ลูกลงเส้นพอดีครับเต้หลงครับ นาวินขึ้นนำสามต่อศูนย์ครับ นาวินเสิร์ฟครับ เต้รับลูกแรกอยู่ครับ ลากมา เหยียบ
วินต่อห้าแต้มมันสู้ไม่ได้เออแย่
โดนเกี่ยวครับ นาวินขึ้นปาดดีครับ
อ้วนมันเสือไม่กินทุกค่ายดีกว่าพี่ ชนะอยู่ชนะอยู่
เจอใคร
ตีตีราชตีทุกค่าย จุฬาตีบอลสยามตีสาทร
แต้มสี่ต่อศูนย์ครับนาวินเสิร์ฟหยอดครับเต้รับเป๋ครับแต่ยังยกได้ครับล้นหรือเปล่า อ้าวนาวินทำโทษแน่ๆครับอย่างนี้ครับนาวินหยอดเอาโดนเกี่ยว ไม่อยู่แล้วครับ
ปิดจัดจ้า นี่อย่างเดียว
ตอนนี้นาวินขึ้นนำห้าต่อศูนย์ครับ
ถ้าแลบลิ้นที สู้ไม่ได้พี่อ๊อฟต้องยอมรับว่าเขาเขาดีเขาดีกว่าเราอ่ะ ผมผมก็ชอบมันนะเตี้ยเข้าใจไหมพี่
แต้มห้าต่อศูนย์ครับนาวินเสิร์ฟครับ เตยังรับได้ครับ เตเตไม่ข้ามครับ นาวินขึ้นนำหกต่อศูนย์แล้วครับ
บอส ท่านผู้
โอ้ขอโทษขอโทษพี่
ท่านผู้ชมที่ว่าเอาคือบ่ภาค
โอ้ขอโทษได้ขอโทษนะ
ไว้หนัง
เอาครับนาวินเป็นฝ่ายเซิร์ฟครับแต้มหกต่อศูนย์ครับ เสิร์ฟหยอดไม่ข้ามครับ
ผ่านนอกเต็มแล้วไม่ต้องดึงแล้วเหนื่อยเสียเวลา
เตเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับแต้มศูนย์ต่อหกครับ เตเสิร์ฟ ลูกออกไปเยอะครับ แต้มหกต่อศูนย์ครับนาวินเสิร์ฟ เตะยังรับได้ครับ ยกมาเตะแล้วครับ โดนเกี่ยวครับนาวินลากไปทำอะไร เขี่ยเบาๆครับ อืมเขี่ยได้ดีครับ
ไม่ลูกใกล้คลอดแล้วพี่ พี่ดงพี่ดง พี่ดง ลูกใกล้คลอดแล้ว
นาวินขึ้นนำเจ็ดต่อศูนย์ครับเปลี่ยนแดนครับ
ผมบอกให้ว่ามันไม่ซื่อสัตย์
เต็มเจ็ดต่อศูนย์ครับนาวินเสิร์ฟครับ นะเตะรับได้ ลากไปปาดดีครับ แต้มศูนย์ต่อเจ็ดครับเต้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟหยอดนาวินดักไปรอแล้วครับ นาวินขึ้นเตะ แสงแสง ได้ฉีดปะ
ที่เล่นมาเลยนี่มันเปลี่ยนรองเท้าคือ
บอกยาไกลฉีดให้เลย เจ็ดต่อศูนย์ครับนาวินเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
ลืมพยาก็ลงสนาม เต้ ท่านหยอดมาเต้
ศูนย์ต่อเจ็ดครับเต้เสิร์ฟครับ นาวินรับได้ครับ ลากมา ปาดดีครับ นาวินเป็นฝ่ายเซิร์ฟครับ เจ็ดต่อศูนย์ เตรับมีเซนิดนึงครับลากไปครับ ตีหัวดีครับ แต้มศูนย์ต่อเจ็ดครับเต้เสิร์ฟครับ ไม่ข้ามครับ
เสิร์ฟข้างขวาให้อยู่
คืออะไรปะ เจ็ดต่อศูนย์ครับนาวินเสิร์ฟครับเต้รับได้ ยกไป ตีหัวดีครับ ก็ต้องยอมรับลูกเสิร์ฟนาวินนะครับเต้รับลูกแรกนี้ก็ยังถือว่ายังเซอยู่นะครับยังไม่นิ่งครับ นาวินรับลูกแรกสวยครับ ยกขึ้นมา ปาดเฉือนดีครับ แต้มเจ็ดต่อศูนย์ครับ นาวินเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ลูกออกไปนิดเดียวครับ แต่ลูกนี้ถือว่าเต้จุฬานี่หลงไปแล้วนะครับ โชคดีครับที่ลูกออกครับ แต้มศูนย์ต่อเจ็ด นาวินรับได้สวยครับลากมา ขึ้นเตะดีครับ เจ็ดต่อศูนย์ครับนาวินเสิร์ฟครับ ลูกดีครับ
เดี๋ยว ไอ้ ร้องสามสองจ่ายไปแล้วพี่ไอ้เบิ้งนะถ้า
เดี๋ยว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 อย่าบอกใส่ในนี้
โอ้ขอขอโทษครับ
ผมเป็นยังไง อ่าลูกนี้นาวินขอ challenge ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้แชร์ไปคนไหนนะ ทราบทราบไปหนาเขาหน่อยนะให้กล้องเพราะว่าผมจ่ายไปแล้วสามสองเดี๋ยวถ้าบักเต้พี่ชนะขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาเงิน
คนไหน
เนี่ยไอ้เสือเสือส้มอ่ะไอ้ไอ้
บอ
กล่องไงนะ
บอเสียเสียส่งขึ้นกับราคาไหน
สามสองสามสองจ่ายไปแล้วสองร้อย
จ่ายไปแล้วนะ
แมนแต่ว่าถ้าไอ้บักเต้พิจารณาขึ้นมาเดี๋ยวน้องเงินเขา แล้วผมจะกลับไปแล้วไอ้ไอ้แชร์กล่องไงนะเดี๋ยวเมื่อนาน มีหลักฐานมีหลักฐาน จะกลับไปแล้วจะกลับไปแล้ว
อ่าสิย่างไปคุยพุ่นเด้
แม่แม่มาน่ะ
อ่าฮะย่างไปเลยย่างไปเลยเดี๋ยวจะหาไหนเอา
อ่ะอ่ะทำไม่หลุดเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยว
เต้เรียบนี่เป็นร้องมากเพื่อนคุยดิ
มันต้องมันต้องให้ไปว่าแบบถ้าตัวยิ่งแท่งไปมันเข้าขา
เขาเนี่ยมา
อ่าลูกเมื่อสักครู่นาวินเสิร์ฟลงนะครับ เตะรับได้ครับลากไป นาวินอยู่ครับลากมาทำไงครับขึ้นเตะไม่ข้ามครับ แต้มศูนย์ต่อแปดครับเต้เสิร์ฟครับ หยอดมานาวินวิ่งมารอแล้วครับ นาวินขึ้นเตะแน่นอนครับลูกนี้ครับ แต้มแปดต่อศูนย์ครับนาวินเสิร์ฟครับ โอ้โหนาวินเสิร์ฟพลิกเน็ตครับ นาวินขึ้นนำเก้าต่อศูนย์ครับ
สามห่วยนะเจ๊กินได้เป็นอาทิตย์
โอ้โหนาวินเสิร์ฟดีมากครับเสิร์ฟ ace ครับ ขึ้นนำเป็นสิบต่อศูนย์ครับ นาวินเสิร์ฟต่อครับ สิบต่อศูนย์ครับ เตะรับได้ครับ ยกขึ้นเตะแล้วครับ เตะดีครับ เสิร์ฟไปนาวินรับสวย ยกขึ้นมานาวินเตะ โอ้แสงเดี๋ยวลบไปล่ะ
เจ้าคือว่า
ไอ้ก็ห่วงโทรศัพท์เนาะ
กองหน้ายังไงวะโอ้หลุดให้วัดกองหลังเลยไหม
บ่ได้บ่ได้ สิบต่อศูนย์ครับนาวินเสิร์ฟหยอดดีครับเต้โอ้โห ต้องยอมรับลูกเสิร์ฟเจ้านาวินครับเสิร์ฟดีจริงครับ ตอนนี้นาวินขึ้นนำสิบเอ็ดต่อศูนย์ครับ เตะรับได้ครับ ต้องขึ้นเตะแล้วครับ ไปไปเรื่อยๆ
หยอดแล้วนะเต้ ถ้าหยอดลงใส่นี่นานนั่นละมงกลมเลย
ศูนย์ต่อสิบเอ็ดครับเต้เสิร์ฟครับเสิร์ฟยอดนาวินรับได้ครับ
เห็นบ่
ยกไปตีหัว
นั่น
โดนเกี่ยวครับเต้ต้องขึ้นเตะแล้วครับ มาแล้วครับไข่แตกแล้วครับได้หนึ่งแต้มแล้วครับสำหรับเจ้าเต้จุฬาครับ
เต้เต้ เต้บ่ต้องแห้งเติมหยอดจัง หยอดออกซ้ายออกขวาเอาตัวเติมแท่งมันถึงตีนนั่นแหละ
สิบหนึ่งต่อสิบเอ็ดครับ เต้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟยอดนาวินรอแล้วครับ นาวินขึ้นเตะดีครับ ตั้งสิบเอ็ดต่อหนึ่งครับนาวินเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ลูกออกครับ เอาละครับเต้เสิร์ฟพลิกเน็ตคืนครับ ไล่มาเป็นสองต่อสิบเอ็ดครับไล่มาแบบห่างๆครับ เต้เสิร์ฟ หยอด นาวินขึ้นเตะ เตะดีมากครับลูกนี้ครับ ก็ถือว่าเต้จุฬาก็เสิร์ฟได้ดีนะครับแต่ว่านาวินรู้ทางครับวิ่งไปรอเลยครับ
เขาจะได้เงิน
โอ้โห
มึงบอกมึงกินมึงก็ได้เงิน
แต้มสิบเอ็ดต่อสองครับ อืมเต้ยังแก้ไขไว้ได้ครับ
เอามึงก็ได้กู
สองต่อสิบเอ็ดครับเต้เสิร์ฟครับ นาวินรับลูกแรกสวยครับลากมา ลูกออกครับ ไล่มาเป็นสามต่อสิบเอ็ดครับ เต้เสิร์ฟ นาวินรับสวยครับ ยกมาขึ้นเตะแล้วครับ แสง
เห็นไงเห็นแต่โชคเย็น
สิบเอ็ดต่อสามครับนาวินเสิร์ฟครับ เตะยังรับได้ครับ ยกไป ขึ้นเตะดีครับ
ว่าจะเบิ่งน้ำเนาะบ้านไอ้ ที่ดินมานี่มารอดตัวนึงบ่เอียน
สามต่อสิบเอ็ดครับ นาวินรับได้ครับลากมานาวินตีหัวดีครับ
บ่บ่ได้ว่าไปเตะถูกน่วม มาพี่เอามานวมเลยผมจะทำให้ ไอ้ น่วมเรียบปากมารอด
สิบเอ็ดต่อสามครับนาวินเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เตะรับได้ครับ ยกไป บาดดีครับ
เยี่ยมมี เยี่ยมมาจะ
มีเหรอคันบ่มี
แม่นบ่
ตอนนี้แต้มสามต่อสิบเอ็ดครับ
มันไม่หลงมันไม่หลง
แต้มสามต่อสิบเอ็ดครับเต้เสิร์ฟครับ เอาเต้เสิร์ฟพลิกเน็ตดีครับ ไล่มาเป็นสี่ต่อสิบเอ็ดครับ
ตัวไหนเตะ ตัวสาสา
เต้เสิร์ฟครับ
เขาเข้าผมบอก
เอาเสิร์ฟพลิกเน็ตครับนาวินรับได้ ปินตีหัวดีครับ
เตะสามยกเลยเริ่มอื่นกันนี่น่ะ
มันจะมันกว่า
สิบเอ็ดต่อสี่ครับนาวินเสิร์ฟครับ
เตะหน่อย
เตะรับได้ครับ ยกขึ้นเตะแล้วครับ เอาไม่ข้ามครับ เหลือลูกเดียวเกมครับนาวินขึ้นนำเต้จุฬาสิบสองต่อสี่ครับ
บ่มีไอ้สิหาน่วม
เตะยกขึ้นเตะ ยังเตะยังล็อกไว้ได้ครับ
เรื่องตัวตีเมื่อนั้นล่ะไอ้เฮ็ดมันใหม่เออว่าจะจะได้เดี๋ยวเขาจะหาน่วมเดี๋ยวนี้แต่ว่าไอ้
เฮ้ยจริงเปล่า
น่วมแล้ว
สี่ต่อสิบสองครับ
สองยกเมื่อนั้นแล้วก็มือวะมือก้อนนี่ มันสุกอันยกนึง
นาวินลากมา
ที่แรกว่าน่วมสองยกมัน
โอ้ เกือบติดเกี่ยวครับ
เขาเอาน้ำยกเดียวเนี่ย ไป ที่เดียวว่าสิเมียบ่ได้เมียหรอก
สิบสองต่อสี่ครับนาวินเสิร์ฟครับ
ไอ้เมาเรากันด้านเขา ไอ้นี่ทั้งบ้านเขาบ่ได้ออกต่างจังหวัดเดี๋ยวเขาหูมาเดี๋ยว
เตะยังเตะล็อกไว้ได้ครับยังไม่ยอมให้เกมครับ
เดี๋ยวมันสิยาก ไปสะพาน
สี่ต่อสิบสองครับ นาวินยังรับได้ ลากมาตีหัว คือตอนนี้นาวินเล่นแบบสบายใจครับ กะรอเสิร์ฟกินเต้อย่างเดียวครับตอนนี้ครับ สิบสองต่อสี่ครับ เต้ยังรับได้ครับ ยกขึ้นเตะ โอ้โห นาวินก้าวไม่ถึงลูกครับ
เตะตัวไหนตัวไอ้เอามาบ่ บักบักบักตัวใหญ่นั่นโอ้ยเตะเมื่อนั้นเตะตัวละสามยก
สี่ต่อสิบสองครับเต้เสิร์ฟครับ นาวินรับได้ครับ ยกมาเตะแล้วครับ ตั้งสิบสองต่อสี่ครับนาวินเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
แล้วเป็นมันเป็นตัวร่องอยู่แล้ว
เตะยังล็อกไว้ได้ครับ
มันตีหัว
เมื่อกี้นาวินเตะมาโดนขากล้องหักเลยครับ สี่ต่อสิบสองครับ นาวินรับได้ลากมา
เตะยัง
ตีหัวดีครับ รู้สึกเหมือนตอนนี้กล้องมัวๆนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ หลังจากนาวินเตะขากล้องหักไปนะครับ
จากไอ้ที่ไปทีม
เตะยังล็อกไว้ได้ เตะยกขึ้นเตะ ยังล็อกไว้ได้ครับ
ว่าเอา สองตัวนั้นว่าหาไปกับหมอนั่นรถวะ
สี่ต่อสิบสองครับเต้เสิร์ฟครับ
กับหมอที่
เสิร์ฟหยอดนาวินเดินรอแล้วครับ
เจ้าของไก่เมื่อนั้นก็เราผลไม่ไก่ เรียนโตมันดีกับไก่ไอ้เมื่อนั้น เขาตีแพ้เขา
สิบสองต่อสี่ครับนาวินเสิร์ฟครับเตะยังรับได้ครับ ยกบายเตะ อืมเกือบโดนเกี่ยวครับ
มันก็ตีพันเดียวว่าซั่น พันหนึ่งก็สิถือก็จะบาทจะตัวอะไร พันเดียวว่า
ตีตีกบเข้าสนาม จับกินเลย
ไก่แข็งสามยกพันหนึ่งร้อยวันสี่พันหนึ่งสี่แต่ว่าไป ว่าอันนี้ ว่าเล่นแต่
จับ
สิบสองต่อสี่ครับนาวินเสิร์ฟครับ
ออกกำลังกายคือบนตัว แต่คัน
เอาเกมครับ นาวินชนะเต้จุฬาไปได้ด้วยสกอร์สิบสามต่อสี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
ตรงนี้มันจะดึงออกซ้าย